ไอ้เหี้ย
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always.
รัวนะครับ เอาง่ายๆอ่ะ ถ้าในร้อยเนี้ย มีเม็ดแดงเม็ดเดียวแค่นั้นก็คือจบเลย เม็ดแดงเม็ดเดียวคือจบ เหี้ย หนึ่งสองสาม ไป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  ไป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  สเปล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  ไปไปไป เม็ดแดงเม็ดเดียวจบจบจบเลย เร็ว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  ออกมาออกมา โอ้โหเหี้ย ไปไป ไป โอ้โห ไอ้เหี้ย สิบ เอ็ม แรกยี่สิบ เอ็ม ไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้เหี้ย โคตรคุ้มไอ้สัตว์ โอ้โห จัดต่อดิครับผม ขออีกเม็ดหนึ่งได้ไหมอ่ะ โอ้ โอ้ย โอ้โห ร้อยเดียวก็เสียวได้สัตว์ อีกเม็ดหนึ่งได้ไหมอีกเม็ดหนึ่ง เอื้อ ไอสัตว์ <laughs> ของจริงเดี๋ยวหนึ่ง อันนี้ประมาณสี่แสนใช่ปะสี่แสนคูณเก้านะครับ สาม เอ็ม กว่า โอ้อยู่ประมาณ เก้า เอ็ม โอ้กำไรชิวๆกำไรชิวๆนั้นเราซื้อมาเท่าไหร่วะ <coughs> กำไรนิดหน่อย <laughs> ไม่เยอะ กำไรไม่เยอะ รอบนี้บอกเลยกำไรไม่เยอะ กำไรไม่เยอะนะครับ เออ โอเคกำไรไม่เยอะครับ เกือบขาดทุนเหมือนกันนะ ถ้าไม่ได้มานี่คือขาดทุนเลยนะเม็ดนี้นะ เสี่ยงจัดเหี้ย กำไรประมาณ สามสี่ เอ็ม อะ ร้อยหนึ่งอะประมาณร้อยบาทนะครับ อืม โอเคนะครับก็ อันนี้เป็นช่วงก่อนลง stream นะ ชิวๆครับ หากำไรนิดหน่อยครับผมนะ ก็เดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปนะครับ